ทุกข์อยู่แล้ว คนเป็นโรคหิวหรือโรคจิตทางวิญญาณอยู่แล้ว ต้องการหาทางดับทุกข์อยู่แล้ว ผู้ใดผู้ใดก็กล่าวอ้างว่านิพพาน นิพพาน นิพพาน เออ แต่มีข่าวซาลือว่า นี่ เห็นบ่ เออ พระพุทธเจ้าสิทธัตถะนี่ โคดมนี่ เออ <coughs> ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ และคำว่าสัมมาสัมโพธิญาณเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกตอนนั้น เออ คนก็ดิ่งเข้าใส่เลย พวกเดรัจฉีทั้งหลายที่มีอยู่มาแต่เก่านั่น ก็อ้างว่าตัวเองเป็นนิพพาน อ้างว่าตัวเองเป็นอรหันต์นี่ มันมีมาแต่โดนแล้วเด้ คำว่าอรหันต์น่ะ อืม อ้างว่าตัวเองน่ะเป็นอรหันต์ อ้างว่าตัวเองรู้จักนิพพานดี อ้าง เออ แต่ว่าบ่มีคำว่าสัมมาสัมโพธิญาณนี่ บ่มี มันเลยเป็นคำที่แปลก ปากต่อปากซาลือกันไป คนก็เลยฮู้ว่า เออ สมณะโคดมอยู่ไสนะ สมณะสักยะนะอยู่ไส เออ คนก็หุ่มมาก ซาลือกันไปก็ดึงกันมากกว่า นี่แหละ เฮาบ่ได้อิงภาคปาฏิหาริย์เลยเด้อ <coughs> มันมี บ่ได้ บ่ได้นิมิตนิเมิตหยังไปดอก คนกับคนก็ซาลือกันเอง นั่นแหละ จนถึงพุ้นละ ถึงขั้นว่าภิกษุมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แสดงโอวาทปาติโมกข์ ใช่บ่ล่ะ เออ เขาเจ้าก็นั่งหุ้มล้อมเพิ่นเด้บัดนี้ เออ ก็บ่ได้ไกล ในพันกว่าสองร้อยน่ะ มันบ่ได้หลายเด้ล่ะ เออ ในพันสองร้อยองค์ บ่ได้ใช้ปาฏิหาริย์หยัง เออ บ่ได้ไปแสดงเหมือนดันอยู่ต่อหน้าดอก คือพระทุกองค์เนี่ยเคารพอยู่แล้ว อืม เคารพบุคคลผู้แสดงธรรม เคารพพระสัทธรรมอยู่แล้ว แต่ละองค์นิ่งเงียบ เสียงไอจามบ่มีเลย เด้อ หุ้มห้อมล้อมพระองค์ได้นั่นน่ะ หุ้มอ้อมตีวงไว้ เข้าใจบ่ล่ะ หุ้มอ้อมตีวงไว้ เออ แล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เว้าผู้เดียวเพิ่น บ่มีผู้ใดมาไอจาม บ่มีผู้ใดมาแทรกแซงทางเสียงขึ้น มันก็เลยได้ยิน เออ หลังจากนั้น พระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนี่ กระจายกันออกไป แสดงธรรมตามเขต ตามบ้าน ตามแคว้น ตามบนอำเภอต่างๆ เออ ไปแบบนั้นเด้อ จะพากันบอกแต่เรื่องปาฏิหาริย์หลาย เออ มันทำลายความจริง เตือนไว้ <coughs> ใส่พยานจั่งซั้น ใส่พยานจั่งซี้ บ่แม่นแบบนั้น เฮาบ่ได้เว้าภาคปาฏิหาริย์ เฮาสิเว้าภาคธรรมดาปกติ ภาคความจริง เออ ผู้ใดก็คิดตึกตองได้ตอน แม่นหรือบ่แม่น แม่นบ่ล่ะ ปากต่อปาก อืม บ่ได้มีการส่งพยงพยาน เชื่อมสงเชื่อมจิตอิหยัง บ่ได้แม่นแบบนั้นเด้อ เออ ปากต่อปากคือเฮาเว้าต่อกันนี่แหละ คือเฮาเว้าต่อกันนี่แหละ <coughs> บ้านนั้นก็ซาลือบ้านนั้นก็ซาลือสมมุติว่ามีคนผู้หนึ่งในหมู่บ้านนั้นเป็นคนธรรมดาก็ซ่าง บ่ทันเป็นพระเข้าใจบ่ล่ะ เออพอดีมาเที่ยวบ้านนี้มาได้ยินฟังธรรมของพระสาวกของพระพุทธเจ้า นี่จำไปปุ๊บ เออพอจะกลับไปบ้านเจ้าของก็ไปซาลือมาเนี่ย คือกันแหละครับหมู่พ่อค้าวานิช พ่อค้าวานิช มาขายมามามาค้าผ้า ของพระมหาเมืองของพระมหากัปปินะกับพระนางอโนชา พ่อค้าพวกนี้ มาขายผ้า เออ พระมหากัปปินะถามว่าบ้านเมืองพวกเจ้ามีหยังเกิดขึ้น โอ้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วตัวซั่นขนลุกขนพองสยองเกล้าสลบไป เขาเอาน้ำไปเป่าฟื้นขึ้นมาเมื่อกี้เจ้าเว้าหยังเกาะ พุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วสลบอีกครั้งที่สองเห็นบ่ล่ะ ก็จังซั่นแล้ว เออก็จังซี่ล่ะคือพ่อค้า เว้าว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเด้อนั่น ผู้นี้ก็ผู้นี้มันจออยู่แล้วจักว่าล่ะ สลบครั้งที่สองครั้งที่สาม บีบนวดคั้นเอาขึ้นมาอีก เว้าไม่ก็ดุเห็นว่าล่ะ พุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้อยู่วัดเชตวัน นั่นก็จังซั่นแล้ว ได้ใจ เอาสมบัติให้ถึงสามแสน แม่นบ่ล่ะ บัดนี้ใน เสนาอำมาตย์ทั้งหลายของพระมหากัปปินะ พระเจ้ากัปปินะ เออผู้ใดสิไปนำ ไปนำเป็นพันๆเห็นบ่ล่ะ ก็จังซั่นตัวความซาความลือแหม เฮาบ่ได้เว้าเรื่องปาฏิหาริย์เด้นี่เฮาเว้าเรื่องปกติ เออเดี๋ยวเอาถ้าปาฏิหาริย์มาเว้ากันหลายมันทำลายความจริง มันบ่เห็นธรรมชาติมันบ่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไปเป็นพันๆนั่นจังซั่นตัวบัดนี้ เออ บัดนี้พ่อค้าพวกนี้ เคลื่อนเข้าไปสู่ในเมืองพระนางอโนชามเหสีของมหากัปปินะ ถามว่า พวกเจ้ามาแต่ทางใดโอ้พุ่นละ มาแต่แคว้นโกศล นั่นบ่ล่ะเมืองสาวัตถีพุ่นละ อยู่ในบ้านเมืองทางนั้นพวกเจ้าผ่านมาไหนมีหยังเกิดขึ้นบ่ โอ้ยมีเรื่องเดียวนั่นแหละ ที่ หนาหูแล้วก็คนให้ความนิยมชมชอบ เรื่องใดล่ะ เรื่องพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเพิ่นตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ นอกอีกจักว่าล่ะ หมายถึงนางอโนชานี่ เป็นลมเลยดีใจเข้าใจว่าดีใจ เป่าน้ำขึ้นมาอีกคือกัน ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองบีบเฟ้นกันนวดกันขึ้นมาแล้วเว้าไม่ก็ดูท่านเจ้าข้าคนนี้เพิ่นยก ยกอันพ่อข้าพวกนี้ท่านเจ้าข้าเลยยกเป็นพระนายเอ๋ยท่านเจ้าข้าขอท่านจงพูดอีกครั้งเห็นบ่ ว่า เขาบอกว่านี่ พ่อค้านั่นก็บ่ทันได้เคยเห็นเข้าใจบ่ล่ะ พ่อค้านั่นก็บ่เห็นพ่อค้านั่นก็บ่ได้ยินฟังธรรม มีแต่ว่าเขาว่า พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้สัมโมสัมมาสัมโพธิญาณได้เกิดขึ้นแล้วอยู่ที่แคว้นโกศล ดีใจอย่างไงนั่นล่ะ เออเอาเงินให้บัดนี้ ก็เลยว่า เมื่อกี้นี่ที่ท่านผ่านมา เห็นมหากษัตริย์กัปปินะอยู่บ่ว่าเห็นอยู่ เออ ทองคำกับเงินทั้งเบิดนี่ให้มา สามแสน อยู่ในเกวียน เออด่าผัวเสยเข้าใจว่าล่ะ โอ้ยมันโง่คักแต่เนาะของมีคุณค่าของวิเศษขึ้นปานนี้ ให้ราคาอิหยังกับพ่อค้าน้อยนิดเพียงแค่นี้เด้ให้ เก้าแสน เข้าใจบ่ นั่นแหละ มันซาลือกันไปแบบนี้ บ่ได้ใส่ อภินิหารดอก นะอย่าพากันหลงไหลแต่ ปาฏิหาริย์หลาย <coughs> โตเองก็ไม่รู้ปาฏิหาริย์ อย่าเดาอย่าเว้าโดยการแค่ คาดคะเนด้นเดาด้วยตัวเอง นะ เพราะตัวเองก็ไม่รู้ปาฏิหาริย์ตัวเองก็แสดงไม่ได้ด้วย จึงบอกว่าให้อยู่กับความจริง นะ แต่ละคน <coughs> นางอโนชากับหมู่บริวารไปกัน พวกนางสนมนมเนย ไผสิไปกับผู้ขาบ่ได้บังคับเด้ เออโอ้ยก็ไปเป็นพันๆคือกันนั่นแหล้วนั่นจังซั่นแหล้ว เออ ไปก็ไปบวช ฟังนั่นฟังนี่ไปตัวบัด ผู้นี้ก็บวชเป็นพันไหมกับเสนาอมาตย์แม่ก็บรรลุอรหันต์ เออหมู่หมู่ พระนางอโนชากับบวชเข้าเดียวกับบรรลุอรหันต์แน่ก็จังซั่นแล้ว ก็ซาลือกันแตกกันออกไปตัวบัดนี้ นี่ไว้แบบนี้เด้อ บ่บ่แม่น แสดงโดยภาคนิมิตปฏิภาคนิมิตหยังดอกเด้อ ได้ทุกคน เว้าไปตามความเป็นจริงซะ บ่ต้องให้เว้าอภินิหารหยังมากมาย เออมันพาเป็นเป็นบ้ามันอภินิหารนั่นแหละ <laughs> เออพุทธเจ้าเพิ่นก็ บัญญัติไว้อยู่ เออพระปิณโฑลภารทวาชะ แสดงปาฏิหาริย์หลักธรรมหลักความจริงแห่งธรรมชาติได้ถูกทำลายลงแล้ว เออเห็นบ่ล่ะจนได้ต้องปรับอาบัติไว้เห็นบ่ล่ะ จังซั่น ก็เลยว่าทุกคนอย่าเว้าแต่เรื่องปาฏิหาริย์ตัวเองทำบ่เป็น อย่าพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ให้พูดไปตามสิ่งที่มันเป็นจริงซะ ซึ่งเฮาสามารถคำนวณหรือคาดคะเนกับก็พอได้อยู่ ก็พอได้เหตุผลคำตอบแต่ว่าการคำนวณคาดคะเนบุคคลผู้ได้ฌาน ผู้แสดงปาฏิหาริย์ได้เฮาคาดคะเนบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่เป็น อาจินไตยสี่วิสัยของพระพุทธเจ้าโพธิสัตว์ เรื่องของกรรม เรื่องของโลก และวิสัยของผู้ได้ฌาน แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้นั่นแหละ เฮาบ่แม่นวิสัยนั้น เฮาก็เลยบอกแบบนี้ <laughs> เออ เฮาบ่แม่นคนมีอิทธิปาฏิหาริย์ มีหูทิพย์ บ่มีตาทิพย์ อืม มีแต่ตาทั่วๆ เห็นคนตาทั่วๆ อยู่นี่แหละ <laughs> เออ นั่นแหละ บ่แม่นว่าเป็นดุจดังว่าไปแสดงตรงหน้า อันนั้นมันเป็นจุดเล็กจุดน้อยดอกเด้อ บ่ได้ไกลปานนั้น ส่ำคนพันเดียวนั่นน่ะ พันสองร้อยห้าสิบ บ่ได้ไกลปานนั้น